พายุพัดต้นไม้หักทับทาง สังกะสีรื้อพังเสียหาย ยี่สิบแปด จังหวัดไม่รอดคืนนี้ เสี่ยงพายุฤดูร้อนพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุ่งพิดาชัยทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายนในช่วงเย็น ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่เสี่ยง ที่จะเกิดพายุฤดูร้อน ยี่สิบแปด จังหวัด และ สิบเจ็ด จังหวัดเสี่ยงพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน การแจ้งเตือนฝนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า สิบ วันล่วงหน้า และพายุฤดูร้อนชุดต่อไป ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ที่เกิดความเสียหายยับเยินจากพายุฤดูร้อนที่ผ่านมานะครับ
พายุฤดูร้อนมาแล้วนะครับ วันที่สิบสี่เมษายนนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์พายุฤดูร้อนในช่วงนี้ก็เกิดได้ในทุกวันนะครับ
เขาค้อ เพชรบูรณ์นะครับ
แต่จะไม่เกิดในหลายพื้นที่มากสักเท่าไหร่นะครับ
อือหือ
ยกเว้นในด้านของช่วงที่มีการแจ้งเตือนพายุฤดูร้อน
ฟ้าร้องเสียงดังมากครับ
อย่างเช่นในช่วงวันที่ สี่ถึงยี่สิบหก เมษายน จะเกิดพายุฤดูร้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
เวลาสิบหกนาฬิกานะครับ
ทางภาคเหนืออีสานกลางตะวันออก
เห็นนะครับ
แต่ในด้านของพื้นที่เกิดก็เกิดเป็นบางจุดบางพื้นที่
เสียงไม่ค่อยดีนะครับเป็นหวัดนะครับ
เน้นลมกระโชกแรงฟ้าผ่าและลูกเห็บตก
เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นหวัดนะครับเสียง
แต่ไม่เน้นฝนนะครับ เพราะฝนปีนี้
พายุฤดูร้อนมาแล้วนะครับ
ไม่มาก และขึ้นอยู่กับสภาวะของเอลนีโญ
ตกหนักลมแรงนะครับ
สภาพอากาศมีความแปรปรวนนะครับเน้นความแปรปรวนของอากาศไม่เน้นฝนนะครับ
วันที่สิบสี่เมษายนนะครับเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ
ในด้านของการแจ้งเตือนพายุฤดูร้อนในทุกวัน ก็ไม่เว้นที่จะเกิดเหตุการณ์พายุฤดูร้อนให้เห็นในทุกวันกันนะครับ โดยภาพข่าวเหตุการณ์แรกที่บริเวณพื้นที่จังหวัดพะเยา เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดพายุฤดูร้อนถล่มในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา หลายพื้นที่หมู่บ้านและตำบลได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะบ้านเรือนประชาชน บริเวณเขตตำบลดอกคำใต้ หมู่ที่ สาม สี่ ห้า และ แปด ตำบลดอนศรีชุม หมู่ที่ หก บ้านทุ่งหลวงพัฒนา ถูกแรงลมที่กระโชกแรงพัดเอาหลังคาปลิว ฝาผนังบ้านพัง รวมหลายสิบหลังคาเรือนนะครับ หลังพายุสงบลง ทางผู้ใหญ่บ้านกำนันและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละตำบล ต้องเร่งระดมเจ้าหน้าที่ ได้ทำการช่วยเหลือสำรวจความเสียหาย เพื่อเยียวยาโดยเร็วที่สุด เพราะอาจจะเกิดพายุฝนตกซ้ำเข้ามาอีกนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากนั้นแล้วนะคะ เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มบริเวณพื้นที่ บ้านหนองแขม บ้านบุ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ทำให้เกิดความเสียหายต้นไม้กิ่งไม้หักโค่นปลิวกระจัดกระจาย นอกจากนั้นแล้ว สังกะสียังปลิวลงมาตกบริเวณพื้นที่ถนนหนทางเกลื่อนกลาดเลยนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากนั้นแล้วที่บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงราย สิบเก้า เมษายนในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ เกิดพายุฤดูร้อนในพื้นที่อำเภอพานและอำเภอเมือง เกิดฝนตกลมกระโชกแรง พัดเสาไฟฟ้าล้มบ้านเรือนได้รับความเสียหาย ที่อำเภอพานได้แก่ตำบลป่าหุง หมู่ที่ สี่ หก เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด และ สิบแปด ตำบลสันติสุขหมู่ที่ สอง สี่ หก และ แปด ตำบลแม่อ้อหมู่ที่ สี่ ห้า หก สิบสอง สิบหก และ ยี่สิบ ตำบลเวียงห้าหมู่ที่ ห้า ตำบลสันกลางหมู่ที่ หนึ่ง สี่ ห้า และ เจ็ด ตำบลเจริญเมืองหมู่ที่ สี่ หมู่ที่ สิบเก้า ตำบลเมืองพานหมู่ที่ สาม ห้า แปด สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ซึ่งในพื้นที่ตำบลดอยลาน ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากท้องถิ่นนิวส์ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ที่บริเวณพื้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ยังได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนเมื่อคืนนี้ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองกระโชกแรงพัดถล่ม ทำให้หลังคาบ้านของชาวบ้านปลิวกระจัดกระจาย ต้นไม้หักโค่น ซึ่งเพิงหลังคาได้พังลงมาทั้งแถบนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณยุทธนาโพราม นอกจากนั้นแล้ว ในด้านของพายุฤดูร้อนยังทำความเสียหายทำให้เกิดรถติดนะครับ ที่บริเวณพื้นที่นครราชสีมาเมื่อวานนี้ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่ม ทำให้ต้นไม้หักโค่นทับถนนบริเวณพื้นที่ถนน สามศูนย์สี่ หน้าทางเข้าสนาม แปดสิบ พรรษาโคราช เนื่องจากพายุฤดูร้อนถล่มนะครับ ขาไปปักธงชัยรถติดยาวถึงสะพานสามแยกปักแล้วนะครับ ซึ่งนะครับช่วงนี้ใครที่จะเดินทางขอให้ตรวจสอบเส้นทางก่อนออกเดินทางนะครับ เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินและเดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจโคราช Next Step นอกจากนี้แล้วนะครับในวันนี้ก็ยังคงมีในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อน ที่ยังคงมีการกระจายตัวปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ทางภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑล ดังนั้นในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมทำให้มีอากาศร้อนเดิมทำให้มีอากาศร้อนสะสม และมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน แต่บริเวณพื้นที่ฝั่งล่างของประเทศไทย ก็ยังคงมีในด้านของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นเข้ามาได้บางส่วนบริเวณอีสานทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนล่าง รวมถึงภาคตะวันออก จึงทำให้มีฝนตกเป็นบางจุดบางพื้นที่นะครับ ตามสภาพของความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามาแต่ไม่มาก ส่วนฝั่งบนนะครับของประเทศไทยทางตอนบนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและอีสานโดยเฉพาะทางตอนบน ก็จะมีด้านของลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาบางส่วน ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนและภาคเหนือก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองจากอิทธิพลของลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ส่วนฝั่งล่างจากลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้ ดังนั้นก็จะมีฝนฟ้าคะนองจากพายุฤดูร้อนบางจุดบางพื้นที่เช่นกันในวันนี้ ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ยังได้แจ้งเตือนบริเวณพื้นที่เสี่ยง เสี่ยงภัยของการเกิดพายุฤดูร้อนในวันนี้ถึงพรุ่งนี้นะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก กำแพงเพชร อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครราชสีมา ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ มุกดาหาร และนครพนม เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงพายุฤดูร้อนในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้นะครับ ต่อไปจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ โดยทั่วไปก็จะมีอากาศร้อน และฟ้าหลัวนะครับ โดยเฉพาะในตอนกลางวันจะมีฝนเข้ามาไม่มากนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในด้านของบริเวณพื้นที่ที่มีฝนหรือไม่มีฝนก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาในบางแห่ง โดยส่วนมากนะครับ พื้นที่ที่จะเน้นคือบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก กำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า องศา สูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละ ยี่สิบ ปริมาณฝนสูงสุดของภาควัดได้ สิบเจ็ดจุดสอง มิลลิเมตร ที่ท่าวังผาจังหวัดน่าน ส่วนอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง องศาที่อำเภอเมืองกำแพงเพชร ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนจนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปเลยนะครับ และจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนเล็กน้อยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณนครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า องศา และสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อวานนี้ มีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบ ฝนสูงสุด สามจุดสอง มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองนครราชสีมา อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบเอ็ดจุดสอง องศา ที่ตำบลนาโป่ง อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลาง ก็จะมีอากาศร้อนจนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณอุทัยธานี กาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งภาคกลางนะครับ เมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบ บริเวณจังหวัดราชบุรีจากผลการตรวจด้วยเรดาร์ อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบเอ็ดจุดสาม องศาที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี ภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ส่วนมากฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาและสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ซึ่งภาคตะวันออกเมื่อวานนี้ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละ ยี่สิบ ฝนสูงสุด สามสิบสี่จุดสี่ มิลลิเมตร ที่อำเภอสนามชัยเขตฉะเชิงเทรา ส่วนอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบจุดสอง องศาที่อรัญญประเทศสระแก้วนะครับ กรุงเทพปริมณฑลจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวันร้อนจัดบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพเมื่อวานนี้ไม่มีรายงานของฝนนะครับ อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบจุดสอง องศา ที่คลองหลวงปทุมธานี ส่วนพื้นที่ภาคใต้นะคะ เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้เป๊ะเลยนะคะ ภาคใต้ฝนเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ โดยเฉพาะทางตอนกลางถึงตอนล่าง โดยเมื่อวานนี้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็มีฝนตกนะครับ ซึ่งฝนปานกลางนะครับ เล็กน้อยจนถึงปานกลางร้อยละ สามสิบ และมีฝนตกหนักด้วยนะครับ ซึ่งฝนสูงสุดวัดได้ สี่สิบห้าจุดสาม มิลลิเมตรเลยนะครับ ที่ฉวางนครศรีธรรมราช และอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง องศา ที่ฉวางนครศรีธรรมราชเช่นกันนะครับ ส่วนในวันนี้ตั้งแต่ภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่าง ก็จะมีฝนฟ้าคะนองและจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก ซึ่งฝั่งตะวันออกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ และจะมีฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝนเพิ่มจากเมื่อวานอีก และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ตั้งแต่นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบถึงสี่สิบ องศาจากลมตะวันตก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนร้อยละ สามสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาจากลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ซึ่งฝั่งตะวันตกเมื่อวานนี้ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละ สามสิบ ฝนสูงสุด สามสิบสี่ มิลลิเมตร ที่ท่าอากาศยานภูเก็ต อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตนะครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดจุดแปด องศาที่อำเภอเมืองจังหวัดตรัง แล้วนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไป ในช่วงนี้ ยี่สิบ เมษายน จนถึง ยี่สิบสาม เมษายน ยังคงมีฝนจากพายุฤดูร้อนเข้ามาบางพื้นที่แต่ไม่มากนะครับ ก็เกิดเป็นหย่อมๆ เป็นบางจุดบางพื้นที่ ส่วน ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบหก เมษายน ในด้านของพายุฤดูร้อนจะเพิ่มขึ้นนะครับ จะเน้นในด้านของลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกรวมถึงฟ้าผ่านะครับ ส่วนฝนก็มีบางจุดบางพื้นที่ ซึ่งแอดมินก็ไม่ได้เน้นฝนสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามาจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ก็มีน้อย จากสภาวะของเอลนีโญในช่วงนี้นะครับ หลังจากนั้น ยี่สิบเจ็ด เมษายน จนถึง ยี่สิบเก้า เมษายน ในด้านของพายุฤดูร้อนจะลดลงแต่ก็ยังคงเกิดได้บางพื้นที่เช่นเดิมนะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิด ต่อไปมันจะพาไปดู ด้านของพื้นที่ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ห้า วิธีป้องกันไฟป่าแบบง่ายๆ หนึ่ง ไม่ก่อกองไฟหรือทิ้งก้นบุหรี่ใกล้กับเศษไม้หรือหญ้าแห้ง สอง หากจำเป็นต้องก่อกองไฟ หลังใช้งานเสร็จควรใช้น้ำดับไฟให้สนิททุกครั้ง สาม ใช้วิธีฝังกลบแทนการเผาขยะวัชพืชหรือตอซังข้าว สี่ หากบ้านอยู่ใกล้กับแนวชายป่า ให้ทำแนวคันดินหรือขุดร่องดิน ป้องกันไฟลุกลามไหม้บ้านได้นะครับ ห้า กำจัดวัสดุเชื้อเพลิงใกล้กับพื้นที่ชายป่า อาทิหญ้าแห้ง เพราะหากเกิดไฟไหม้จะเป็นเชื้อเพลิงได้เป็นอย่างดี ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ